I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate.
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Teddy on Tour ครับขณะนี้ผมอยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับเรากำลังเดินทางขึ้นไปสู่บ้านผาฮีอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับบ้านผาฮีแห่งนี้อยู่ห่างจากตัวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายขึ้นมาทางทิศเหนือประมาณเกือบ หกสิบ กิโลเมตรครับเราใช้เส้นทางถนนพหลโยธินจากอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายขึ้นมาเป็นเวลาประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงครับและเรากำลังจะขึ้นสู่บ้านผาฮี ซึ่งการขึ้นสู่บ้านผาฮีครั้งนี้ครับก็จะผ่านบ้านผาหมีด้วยทั้งบ้านผาฮีและบ้านผาหมีของที่นี่ครับมีชื่อเสียงในเรื่องของกาแฟด้วยครับผมที่นี่เขาจะปลูกกาแฟพันธุ์ดีแล้วก็ที่สำคัญครับใครที่ติดตามเรื่อง สิบสาม หมูป่าครับทางขึ้นบ้านผาฮีและผาหมีเนี่ยแหละก็เป็นส่วนหนึ่งของดอยนางนอนนั่นแหละครับที่เรามองเห็นแวบๆอยู่ด้านซ้ายมือเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือเทือกเขาแดนลาวครับผม ส่วนหนึ่งของเทือกเขาแดนลาวนี้ก็คือดอยนางนอนและดอยตุงเนี่ยแหละครับที่เรามองเห็นกันอยู่ครับ เราจะใช้เวลาเดินทางกันอยู่ประมาณ ยี่สิบ นาทีครับระยะทางทั้งหมดเป็นระยะทางประมาณ สิบหก กิโลเมตรแต่ที่ออกที่ช้านิดนึงนะครับเพราะว่าทางจะเป็นเส้นทางเขาครับขึ้นเขาลงเขาแล้วก็มีความคดเคี้ยวลาดชันพอสมควรครับ คลิปวิดีโอนี้เราจะไม่ตัดส่วนใดส่วนหนึ่งออกทั้งสิ้นครับเพื่อที่ให้คุณผู้ชมทุกท่านที่กำลังจะมาเที่ยวแม่สายเชียงรายได้เห็นเส้นทางการขึ้นสู่ผาฮีครับว่าจะได้เห็นอะไรบ้างและเส้นทางเป็นอย่างไรบ้างครับอันดับแรกนะฮะคุณผู้ชมสังเกตนะครับก่อนที่จะถึงทางเข้าบ้านผาหมีทางเข้าบ้านผาฮีจากตัวแม่สายเราจะเจอกับร้านอาหารแห่งหนึ่งครับชื่อว่าร้านจันกะผักหรือมีชื่อเต็มๆก็คือศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริจักรพันธ์ครับเป็นหนึ่งในโครงการหลวงที่ทำในเรื่องการเพาะพันธุ์เมล็ดพันธุ์ต่างๆครับรวมทั้งพืชผักต่างๆเพื่อเอาไปแจกจ่ายให้กับประชาชนทั่วไปครับและเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปครับรอแป๊บหนึ่งฮะเรากำลังจะเจอร้านอาหารจันกระผักที่อยู่ด้านหน้าแล้วครับ เมื่อเจอกับป้ายร้านอาหารจันทร์กับผักนะครับ หรือศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริจักรพันธ์ให้ชะลอรถเลยนะครับ จะเจอกับทางเลี้ยวเข้าไปทางด้านซ้าย ที่มีป้ายบอกไว้อย่างชัดเจนครับว่าไปบ้านผาหมีหรือถ้ำเล็บหมีครับผมนี่แหละฮะคุณผู้ชมครับผมเราเจอป้ายแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไปครับ จากจุดตรงนี้ก็จะเป็นถนนสองเลนตลอดตลอดเส้นทางครับผมเป็นถนนลาดยางแบบนี้ฮะในช่วงต้นของการเดินทางไปเนี่ยถนนโอเคมากครับเป็นทางเรียบทางราบไม่มีหลุมไม่มีบ่ออะไรเลยเข้าไปจนกระทั่งเมื่อเราเกือบถึงปลายทางนั่นแหละครับถึงจะเริ่มสะดุดกับหลุมบ่อต่างๆบ้างครับจากทางนี้ไปเนี่ยเราจะมองเห็นวิวที่สวยมากเลยครับเห็นในส่วนหนึ่งส่วนหัวส่วนจมูกของดอยนางนอนครับผมจากเส้นทางตรงนี้ไปครับเราจะเจอกับด่านตรวจอยู่สองจุดก็คือด่านตรวจของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แม่สายด่านแรกแล้วก็จะไปเจอกับด่านตรวจของเจ้าหน้าที่ทหารม้าครับผมเพราะฉะนั้นทุกท่านที่มาเส้นทางนี้จะต้องพกบัตรประชาชนกันทุกคนครับเพราะจะมีการตรวจสอบและถ่ายรูปเราไว้ทุกๆครั้งทุกๆคนด้วยครับ สาเหตุก็เพราะว่าถัดจากเทือกเขาตรงนี้ไปก็คือประเทศเพื่อนบ้านประเทศพม่านั่นเองครับจะมีปัญหาในเรื่องของยาเสพติดบ้างในบางครั้งจะมีปัญหาเรื่องคนต่างด้าวบ้างในบางทีครับรวมทั้งมาตรการป้องกันเรื่องโควิดด้วยครับจากเส้นทางตรงนี้ครับเราไปได้เรื่อยๆสามารถขี่ได้เรื่อยๆนะครับชมวิวไปได้ครับและก็จะเริ่มทางโค้งตั้งแต่โค้งซ้ายนี้เป็นโค้งแรกนั่นแหละครับป๊าบเข้าไปฮะแนะนำนะครับใครที่ไม่เคยชินกับเส้นทางครับและไม่ว่าท่านจะขี่รถมอเตอร์ไซค์เก่งขนาดไหนครับหากว่าเดินทางมาในเส้นทางนี้ครับขอให้ใช้ความระมัดระวังอย่างสูงสุดอย่ารีบร้อนนะครับเนื่องจากทางโค้งต่างๆเนี่ยเราอาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันครับอาจจะมีพวกสัตว์เลี้ยงอาจจะมีกิ่งไม้หรือก้อนหินตกลงมาขวางอยู่บนถนนครับซึ่งในเส้นทางนี้เราจะมองเห็นข้างบนได้ด้วยครับจุดที่มีจุดหนึ่งที่มีก้อนหินขนาดใหญ่ตกลงมาขวางถนนไว้เลยครับรวมทั้งเศษกิ่งไม้ต่างๆที่ขวางทางของเราอยู่ครับเพราะฉะนั้นแนะนำอย่างยิ่งเลยฮะ High Recommend ใช้ความระมัดระวังให้มากที่สุดครับผมไม่ต้องใช้ความเร็วสูงครับถนนเส้นนี้ครับมีประชาชนเดินทางสัญจรอยู่ตลอดเวลาครับเราก็จะเจอกับรถสวนเรามาบ้างเป็นบางครั้งบางคราวครับอ่ะจากตรงนี้ฮะคุณผู้ชมเริ่มสังเกตเห็นแล้วใช่ไหมว่าวิวข้างหน้าเริ่มสวยขึ้นแล้วครับแต่ว่ามันดูครึ้มๆนิดนึงเพราะว่าด้านหน้าของเรามีฝนตกอยู่ครับเราเดี๋ยวจะทำเวลานิดนึงจะได้ไม่ต้องเจอกับฝนครับจากตรงนี้ฮะเราจะเจอบ้านกับผู้คนประปรายครับ บ้านของส่วนที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ครับส่วนใหญ่แล้วจะไม่ใช่ชาวอาขาครับอ๋อผมลืมบอกไปสินะว่าที่บ้านผาหมีและที่บ้านผาฮีครับ คนส่วนใหญ่ที่อยู่ที่นั่นเป็นชาติพันธุ์ชาวอาคาครับผม เพราะฉะนั้นในทุกๆปีเราจะได้ชื่นชมกับงานประเพณีโลชิงช้าที่นี่ในทุกๆปีเลยละครับคุณผู้ชมครับอ้าวเราเริ่มมองเห็นจุดที่สวยงามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วใช่ไหมครับใครที่ต้องการซื้อเสบียงติดตัวไปก็ซื้อที่นี่ได้ครับผมมีร้านค้าอยู่หลายจุดครับโอ้มาถึงตรงนี้แล้วครับนี่คือด่านตรวจของทหารครับที่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะคอยเรียกรถครับโดยเฉพาะรถที่มาจากต่างจังหวัดฮะคอยถ่ายรูปเก็บเป็นประวัติไว้ครับตรงนี้ครับอีกนิดนึงเราจะเจอทางโค้งเข้าไปครับนี่เป็นโค้งแรกที่คุณผู้ชมต้องใช้ความระมัดระวังครับเนื่องจากว่าเป็นโค้งหักศอกไปทางซ้ายและค่อนข้างจะลาดชันนิดนึงนะครับเราใกล้จะถึงแล้วครับผมตอนนี้ตามรถพี่ช้อปปี้ไปก่อนนะฮะพี่ช้อปปี้มาส่งของถึงนี่เลยครับผมนี่เราจะเจอกับบรรยากาศที่สดชื่นมากๆครับขออนุญาตแซงพี่ช้อปปี้แป๊บนึงนะเอาละ เราจะถึงทางโค้งแล้วครับก่อนถึงทางโค้งฮะด้านขวาจะเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมครับเป็นวัดป่าแห่งหนึ่งครับผมเอาละนี่แหละคือทางโค้งครับผมโค้งแรกที่เราขึ้นไปครับแล้วเราจะเจอกับจุดหนึ่งที่เราถ่ายรูปได้ก็คือนี่ฮะหมีครับหมีดำฮะเป็นรูปปั้นหมีดำที่บอกไว้ว่าบ้านผาหมีครับตรงนี้ครับผมใช้ความระมัดระวังให้เยอะๆครับผมจะมีรถสวนเรามาตลอดครับแล้วก็จะเจอในช่วงทางโค้งต่างๆก็มักจะมีวัสดุสิ่งของขวางทางเราไว้เป็นบางที่ครับผมนี่เราขึ้นมาแล้วครับตรงนี้ก็ค่อนข้างชันนิดนึงเราจะเริ่มเจอกับร้านอาหารต่างๆรวมทั้งโฮมสเตย์ต่างๆที่อยู่ที่บ้านผาหมีด้วยครับ บริเวณตรงนี้ฮะก็จะมีร้านกาแฟที่มีชื่อเสียงดังๆครับเช่นร้านกาแฟผาหมีร้านเซเว่นตี้วันครับร้านโอโซนก็อยู่ตรงนี้รวมทั้งถ้าขึ้นไปตรงจุดจุดสูงสุดของดอยผาหมีก็จะเจอกับร้านอาหารที่ชื่อว่าภูคุมะครับรวมทั้งร้านกาแฟที่มีชื่อว่าร้านวายโยคาเฟ่ด้วยครับหน้าเราขึ้นไปครับซ้ายมือคือร้านโอโซนครับขวามือคือร้านเซเว่นตี้วันฮะตรงไปนี่ก็คือร้านกาแฟผาหมีนั่นแหละครับเป็นร้านกาแฟแห่งแรกเลยล่ะที่ตั้งที่นี่จากนั้นก็เริ่มมีร้านอื่นๆตามขึ้นมาครับทางค่อนข้างจะลาดชันและคับแคบครับผม ย้ำอีกครั้งเลยนะครับใช้ความระมัดระวังให้มากครับผมเวลาที่เราบุอยู่บนเส้นทางตรงนี้ฮะโดยเฉพาะทางในหมู่บ้านตรงนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างแคบเลยทีเดียวครับรถสวนกันนี่อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังครับขวามือคือมีกาโฮมสเตย์ครับปิดบ้างเปิดบ้างก็อยู่ตรงนี้นั่นแหละจ้าขึ้นมาครับผมเดี๋ยวเราจะเจอกับร้านอาหารแห่งหนึ่งครับที่เป็นร้านน่าจะใหญ่ที่สุดตรงนี้แหละชื่อว่าร้านวายโยครับตรงนี้เราสามารถเข้าไปสั่งอาหารอาขาพื้นเมืองกินได้ครับซ้ายมือเนี่ยแหละเนี่ยเห็นไหมที่สำคัญครับร้านนี้ลูกสาวเจ้าของร้านสวยมากจ้าเอาครับตรงนี้ก็จะเริ่มเป็นจุดที่ค่อนข้างจะคับแคบมากๆครับการ การสวนกันของรถค่อนข้างลำบากครับตรงจุดนี้ฮะเพราะฉะนั้นขึ้นมาใช้ความระมัดระวังมากๆเลยนะครับตรงนี้ฮะแล้วขึ้นไปอีกนิดนึงก็จะเจอทางที่ชันครับอ่าเราเริ่มอุ้ยเจอรถกู้ภัยมาทำอะไรไม่รู้นะจ๊ะรถกู้ภัยมากันสี่คน จากจุดนี้ฮะหากเรามองย้อนกลับไปข้างหลังนะครับเราจะเจอกับวิวที่สวยมากในขาลงเราก็ยังถ่ายไว้นะจุดนี้ครับผมค่อนข้างจะลาดชันแล้วเราจะเจอกับร้านอาหารอีกแห่งหนึ่งครับชื่อว่าร้านภูคุมะครับผมเป็นร้านที่มีความสวยงามในเรื่องวิวมากๆเลยใครที่มาที่นี่ฮะอย่ากินกาแฟเยอะนะเพราะว่าร้านกาแฟมีให้เลือกเยอะครับอาจจะต้องแวะกินอย่างอื่นบ้างฮะเปลี่ยนเป็นชาเขียวบ้างเปลี่ยนเป็นน้ำเปล่าบ้างนะครับผมอ้าวขึ้นมาฮะเราเกือบถึงสุดทางแล้วครับสุดทางของบ้านผาหมีครับและซ้ายมือนี่แหละคือร้านภูคุมะครับจากตรงนี้เราจะเจอสามแยกครับผมหากว่าเลี้ยวขวาเนี่ยก็จะไปตัวแม่สายครับแล้วเราจะเลี้ยวซ้ายไปทางผาฮีครับเส้นทางจากนี้ฮะก็จะเป็นเส้นทางแบบนี้เลยครับเป็นถนนสองเลนแบบนี้ไปจนสุดเส้นทางครับจะมีรถสวนเข้ามาเรื่อยๆบางครั้งเราจะเจอกับคาราวานนักท่องเที่ยวรวมทั้งผู้ที่มาชมงานต่างๆครับบนเส้นทางตรงนี้เราจะเจอกับหลายจุดครับมีร้านอาหารที่มีชื่อว่าแบร์ด้วยครับแบร์ที่แปลว่าหมีเนี่ยแหละร้านอาหารแบร์เนี่ยฮะก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งที่มีจุดชมวิวที่สวยมากๆครับเลยไปอีกนิดนึงก็จะไปเจอกับร้านอาหารที่มีชื่อว่าสวนคุณปู่ครับหลังจากนั้นเมื่อถัดไปเราก็จะเจอกับจุดชมวิวที่เป็นจุดถ่ายรูปของสิบสามหมูป่าครับน้องๆสิบสามหมูป่าก่อนที่จะเข้าไปติดในถ้ำหลวงครับก็จะมีจุดหนึ่งเดี๋ยวผมจะแนะนำให้เป็นจุดเป็นจุดไปนะครับ เส้นทางยังคงคดเคี้ยวและลาดชันไปตลอดเส้นทางนี้ครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมใช้ความระมัดระวังสูงสุดนะครับขี่เก่งขี่ไม่เก่งบางทีก็ไม่เกี่ยวฮะดวงมันจะแจ็คพอตขึ้นมามันก็เป็นไปได้ครับผมสัตว์เลี้ยงต่างๆก็มักจะขวางอยู่ตามเส้นทางเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอแล้วฮะเพราะฉะนั้นช้าๆไปดีกว่านะครับอย่างเท็ดดี้ไปเนี่ยก็ใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณสี่สิบเองนะฮะบางทีก็ต่ำกว่านั้นครับเอาละร้านแรกที่เราจะเจอครับมีชื่อว่าร้านแบร์ฮะเป็นร้านสองชั้นที่มีวิวสวยมากๆเลยครับอยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้ฮะใครผ่านไปผ่านมาก็แวะดูได้ฮะใกล้จะถึงแล้วเมื่อกี้ยังไม่ใช่ครับผมยังไม่ใช่นะจ๊ะเราจะเจอกับป้ายของร้านแบร์ฮะเพราะที่นี่มีชื่อว่าผาหมีครับผมเมื่อก่อนมีหมีจริงๆนะเคยถามชาวบ้านเขาเขาบอกมีหมีดำใหญ่อยู่จริงๆครับแต่เดี๋ยวนี้ก็คงจะสูญพันธุ์ไปหมดแล้วแหละแถวๆนี้นะงั้นเรามาชมในเรื่องของเส้นทางกันดีกว่าครับ เส้นทางยังเป็นคงเป็นเส้นทางในการขึ้นดอยไปเรื่อยๆครับนั่นหมายความว่าขาลงนะฮะเราจำเป็นจะต้องใช้ทั้ง Engine Brake ใช้ทั้งเบรกของเราและขับขี่ช้าๆอย่างระมัดระวังมากๆครับโดยเฉพาะช่วงเวลาที่ถนนลื่นใครใช้ Forza สามร้อยห้าสิบ ล้อเดิมยางเดิมนะฮะก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับมาแล้วฮะเราจะเจอกับร้านแรกฮะชื่อร้านแบร์อยู่ซ้ายมือนะครับเป็นร้านที่มีจุดชมวิวที่สวยมากๆร้านหนึ่งครับผมและเมื่อเลยถัดไปอีกนิดนึงฮะไม่ไกลจากร้านแบร์ครับเราจะเจอกับร้านอาหารชื่อดังของที่นี่ครับนั่นก็คือ สวนคุณปู่นั่นเองครับ แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนใครที่ข้อเข่าไม่แข็งแรงนะฮะ ระมัดระวังนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าทางเดินลงไปร้านแบร์ฮะ ในเส้นทางเดิมเนี่ยค่อนข้างจะลาดชันมากๆเลย แต่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าเขาทำเส้นทางสำรองที่มีความลาดชันน้อยกว่าไว้ให้แล้ว แถมได้ชมวิวด้วยครับ ซ้ายมือของเราเนี่ยแหละครับ นี่ก็คือร้านอาหารสวนคุณปู่ครับ มีรถจอดข้างบนนี้ เพราะว่ารถยนต์ลงไปลำบากมากครับผม อ้าว จากตรงนี้ก็จะเริ่มคดเคี้ยวและลาดชันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับ เราขึ้นมาอีกนิดนึงครับ ขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะ เราจะเจอกับจุดชมวิวครับผม ที่น้องๆหมูป่ามาถ่ายรูปไว้ครับผมที่ใครไม่คุ้นเคยจำไม่ได้นะ เป็นรูปที่น้องๆขี่จักรยานนั่นแหละครับ มาถ่ายรูปไว้ก่อนที่จะเข้าไปสู่ถ้ำหลวงและเข้าไปติดอยู่ในนั้นจนเกิดเหตุการณ์ประวัติศาสตร์โลกในการกู้ภัยครั้งใหญ่ครับ เอาละครับ เราขึ้นมาเรื่อยๆ ตลอดเส้นทางนะฮะ นี่นะฮะ จุดชมวิวด้านขวามือตรงนี้แหละครับผมเนี่ยแหละฮะ นี่แหละที่เขาเป็นจุดที่น้องๆมาถ่ายรูปกันนะครับ เราไม่ได้แวะนะฮะ เพราะว่าฝนใกล้ตกแล้ว เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูเส้นทางก่อนถึงผาฮี้กันดีกว่าครับ ในเส้นทางระหว่างตรงนี้ครับ เราจะพบว่าบางส่วนของเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่เป็นจุดเขตชายแดนระหว่างไทยกับพม่าครับ เพราะฉะนั้นในบางครั้งเราจะเจอกับเจ้าหน้าที่ทหารอยู่เป็นจุดเป็นจุดคอยเฝ้าระวังตามพื้นที่ชายแดนไว้ตลอดครับ ที่เลยบ้านผาฮี้ไปครับ ก็จะเจอฐานปฏิบัติการของทหารของทั้งสองประเทศคือทั้งประเทศไทยและประเทศพม่า อยู่เกือบจะชิดติดกันเลยครับ ผมห่างกันประมาณสักสอง สองร้อย สองร้อย เมตรเองนั่นแหละครับ ก็คือฝั่งขวามือทั้งคู่เลย ฐานหนึ่งเป็นฐานทหารพม่า ฐานหนึ่งเป็นฐานทหารไทยเลยล่ะครับผม ไม่รู้ว่าเขาแบ่งเส้นเขตแดนกันอย่างไรครับผมอ่ะทีนี้เราก็ขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ ถนนก็เริ่มจะเริ่มมีปัญหาขึ้นมาเล็กๆน้อยๆครับ แต่จุดที่มีปัญหามากที่สุดก็คือจุดก่อนที่จะถึงบ้านผาฮี้นั่นเองแล้วครับนะฮะ อย่างที่ผมบอกครับ ผมจะมีรถสวนลงมาเรื่อยๆครับ อันนี้ก็เป็นขบวนลงมาเลยขบวนรถตู้ครับ ต้องบอกไปก่อนว่าคนที่ขับรถบนภูเขาหรือบนดอยที่เราพูดกันนะครับ บางคนก็มีความชำนาญ บางคนก็ไม่มีความชำนาญในการใช้เส้นทางบนดอยครับ บางคนนี้หากว่าเราขับรถตามเขานะ เหม็นกลิ่นเบรกไหม้มาแต่ไกลเลยครับ พอบางท่านเคยชินกับการใช้เบรกอย่างเดียวครับผมหรือการใช้เบรกเป็นหลัก ไม่ได้ใช้ในส่วนของ Engine Brake หรือการใช้เกียร์ต่ำเข้าช่วยครับ ในคลิปวิดีโอก่อนหน้าเราก็ได้แนะนำแล้วว่าการขี่มอเตอร์ไซค์ Forza สามร้อยห้าสิบ ครับ หรือการใช้มอเตอร์ไซค์เกียร์ออโต้ก็สามารถใช้ Engine Brake ได้เช่นกันครับ โดยการบิดคันเร่งเบาๆขณะที่ลงดอยหรือลงภูเขามาครับ โอเค เราเริ่มเจอรถเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ รถคันข้างหน้านี้เป็นรถ Mazda ครับ คุณผู้หญิงเป็นคนขับนะครับ ก็ไปเจอกันบนเส้นปลายทาง ได้ยินคุณผู้หญิงท่านนี้พูดอยู่เหมือนกันครับ ว่าค่อนข้างกลัวเส้นทางนี้มากทีเดียวเลย ด้านหลังเสื้อของเธอครับ ชุ่มไปด้วยเหงื่อฮะ เพราะว่ากลัวในเส้นทางนี้ครับ คงจะไม่เคยชินในทางดอยครับผม อ้าว เราก็ไปตามเส้นทางของเราไปเรื่อยๆครับ เส้นทางในบางส่วนฮะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ มีวัสดุธรรมชาติมาขวางในระหว่างเส้นทางทำให้ถนนที่แคบอยู่แล้วก็แคบลงครับ ในบางจังหวะก็จะเจอสัตว์เลี้ยงต่างๆ หรือเจอกิ่งไม้ต่างๆที่มากไปกว่านี้ครับ เดี๋ยวจะมีช่วงหนึ่งที่เราไปเจอกับก้อนหินขนาดใหญ่ที่ตกขวางเส้นทางไว้ครับ ในระหว่างเส้นทางตรงนี้ครับ จะมีบางจุดที่เป็นจุดชมวิวที่สวยมากๆ เราสามารถจะจอดถ่ายรูปได้ แต่การจอดถ่ายรูปนะครับ แนะนำว่าอย่าจอดตรงบริเวณใกล้ทางโค้งครับ ให้จอดบริเวณที่เป็นทางตรงและคนอื่นสามารถมองเห็นได้แต่ในระยะไกลครับผม เพราะว่าหากเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ย บอกได้เลยว่าลำบากมากๆเลยนะครับ ที่นี่ครับผม อ้าว เราก็จะไปตามเส้นทางของเรานี้เรื่อยๆครับผมไปปั๊บขึ้นมาตรงนี้ฮะ มีร่องรอยของฝนตกลงมาครับผมก็จะต้องใช้ความระมัดระวังเพิ่มขึ้นครับ เราใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามสิบ เองครับ ในเส้นทางนี้ใช้คติที่ว่าช้าแต่ชัวร์ครับ ในช่วงที่เป็นหน้าหนาวครับ บริเวณเส้นทางเนี่ยตั้งแต่ประมาณตรงนี้เป็นต้นไปเราจะเจอกับทะเลหมอกที่สวยมากๆครับ แต่ในความสวยตรงนี้ก็มีเรื่องที่ต้องระมัดระวังเช่นกันครับ เพราะว่าเรามองไม่เห็นเส้นทางข้างหน้าครับ เรามองเห็นระยะที่ไกลมากๆ เพราะฉะนั้นมาตรงนี้ครับ เราอาจจะใช้ความเร็วไม่มากสักเท่าไหร่ครับ ตรงนี้ก็จะเริ่มเป็นสันดอยแล้วนะฮะ ไม่ว่าทางซ้ายหรือทางขวาก็สามารถที่จะจอดจอดรถฮะ จอดรถฮะ จะพูดว่าจอดจอดรูปแหม จอดรถถ่ายรูปกันได้ครับ แต่จะมีบางช่วงที่เปิดโล่งๆให้เราสามารถที่จะถ่ายรูปได้เลยนะครับ ไม่ไกลจากนี้ตรงนี้แล้วฮะคุณผู้ชมครับผม เดี๋ยวมันจะมีทางโล่งๆสวยมากๆ บรรยากาศสวิตมากๆเลยฮะ ไปตรงนี้แต่ว่าจากช่วงตรงนี้ไปครับ เราอาจจะเจอกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ทหารตั้งด่านเป็นบางจุดเช่นกันครับผม อย่างตรงนี้ลงไปเนี่ย เราก็เจอเจ้าหน้าที่ตั้งด่านเป็นประจำ โอ้ ขวามือเนี่ยแหละฮะ นี่เป็นจุดหนึ่งที่เราสามารถจะไปจอดรถถ่ายรูปกันได้ครับ มีวิวสวยๆมาก แต่ข้างหน้าฮะ มีอีกจุดหนึ่งที่กว้างขวางกว่านี้มากๆเลยครับ แต่ก็ตรงนี้ระมัดระวังนะฮะ เห็นทางไหมครับ ทางมีวัสดุกองอยู่บนไหล่ทางเยอะเลยครับ คุณผู้ชมครับผม ระมัดระวังให้มากนะฮะ เดี๋ยวเราจะเจอจุดหนึ่งนะครับที่มีก้อนหินตกลงมาฮะ ก้อนหินขนาดใหญ่มากๆเลย เรียกว่าใครที่มาแบบเร็วๆเนี่ย โอกาสชนกับก้อนหินตรงนี้สูงมากเลยครับ ไป เราไปชมเส้นทางกันดีกว่าครับ ข้างหน้าขวามือนี่แหละครับเป็นร่องรอยของหินขนาดใหญ่มากๆเลยฮะตอนนั้นครับเขาตกลงมาปิดถนนเลยฮะต้องใช้รถขนาดใหญ่มาชักลากหรือดันเขาให้เข้าไปที่ข้างทางครับในส่วนของด้านซ้ายก็เริ่มมีจุดที่ ดินเขาถนนถล่มลงไปบ้างครับรวมทั้งวัสดุธรรมชาติที่อยู่บนถนนนี้แหละเจ้าพวกนี้ทำให้ถนนลื่นและทำให้เราเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุมากๆเลยครับข้างหน้าฮะข้างหน้าอีกนิดเดียวครับเราจะเจอจุดที่ถ่ายรูปได้สวยมากๆครับผม background แบบโอ้ยสวยมากเลยมีทะเลหมอกมีอะไรสวยๆเลยฮะคุณผู้ชมครับผมแต่ครั้งนี้เราไม่ได้แวะฮะก่อนหน้านี้เราทำคลิปวิดีโอรีวิวในส่วนตรงนี้ไว้ให้คุณผู้ชมได้ดูบ้างแล้วฮะเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าทางด้านขวานี่นะครับผมนี่เขาจะมีพื้นที่โล่งๆครับเนี่ยตรงนี้ให้เราไปจอดและถ่ายรูปได้ครับแบบเสียดายจริงๆไม่ได้เห็นภาพทั้งหมดครับและจากตรงนี้ฮะอีกนิดเดียวเราก็จะถึงในส่วนของบ้านผาฮีแล้วครับจากจุดนี้ไปจนถึงจุดที่บ้านผาฮีจะมีบางส่วนที่ถนนเริ่มเป็นหลุมบ่อขนาดใหญ่และค่อนข้างน่ากลัวมากๆครับใครที่ใช้รถเตี้ยๆนะฮะหรือมาด้วยความเร็วเนี่ยต้องบอกไว้เลยว่าโอกาสที่รถจะเสียหายมีเยอะเลยนะครับเดี๋ยวไปดูขนาดหลุมกันนะซึ่งหลุมนี่ต้องบอกเลยว่าใหญ่มากๆเลยยังรู้สึกว่าเอ๊ะน่าจะมาซ่อมถนนกันได้แล้วนะในเมื่อวันพรุ่งนี้จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาชมกันแล้วเนี่ยฮะเริ่มเห็นหลุมแล้วใช่ไหมเนี่ยหลุมใหญ่มากๆเลยนะครับเนี่ยต้องหลบเอาเลยนะฮะเนี่ยเดี๋ยวจะเจอข้างบนที่เป็นทางคดเคี้ยวลาดชันและมีหลุมขนาดใหญ่ขวางอยู่ระหว่างทางหลายหลุมมากเลยครับนี่นี่เห็นไหม หลุมเยอะเลยครับผมเนี่ยหลุมแล้วบางหลุมเนี่ยลึกจนน่ากลัวเลยนะครับชนิดที่ว่าตกลงไปเนี่ยล้อเลอะเนี่ยยางเนี่ยแตกเอาได้ง่ายๆเลยครับผมเราใกล้จะถึงตัวบ้านผาฮีกันแล้วครับอีกนิดเดียวฮะคุณผู้ชมครับผมอีกนิดเดียวฮะช่วงนี้เราหลบหลุมอุกกาบาตต่างๆเหล่านี้กันก่อนครับนี่เราถึงบ้านผาฮีกันแล้วนะครับแล้วก็อีกแป๊บหนึ่งเนี่ยเราจะเจอกับป้ายผาฮีนั่นก็เป็นถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วครับข้างหน้านี้เองครับนี่เราจะเข้าไปทางนี้ก็ได้นะแต่ว่าแนะนำให้ไปตามเส้นทางที่เท็ดดี้ไปตอนนี้ดีกว่าครับเราจะเจอกับจุดชมวิวที่สวยกว่ามากๆถึงสองจุดเลยทีเดียวครับไปอีกนิดเดียวฮะคุณผู้ชมอ้าวถึงแล้วจ้าที่นี่แหละครับที่เรามากันครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านผาฮีเรียบร้อยแล้วครับ ฝนกำลังเริ่มตกครับคุณผู้ชมครับ ก็พอฝนมืดมาเลยเดี๋ยวเราคงต้องลงไปแล้ว แต่ว่าก่อนลงไปเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายวิวสวยๆให้ดูอีกทีนึงครับผมฝนตกเยอะมากเลยฮะก็กังวลอยู่เหมือนกันว่าเส้นทางถ้าฝนตกแล้วจะถนนลื่นมากแค่ไหนเดี๋ยวถ่ายวิวโดยรอบให้ดูกันก่อนแล้วกันครับ จากจุดชมวิวตรงนี้ครับเราจะมองเห็นบรรยากาศที่สวยมากๆฮะหากใครที่มาในช่วงหลังฝนตกใหม่ๆหรือว่าช่วงหน้าหนาวครับเราจะได้เจอกับทะเลหมอกที่สวยมากๆของบ้านผาฮีและอย่าลืมนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นไปบ้านผาฮีจะเปิดให้บริการแก่นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาเที่ยวชมได้ที่นี่ในทุกๆวันแล้วครับผมวิวสวยมากๆเลยใช่ไหม เดี๋ยวขออนุญาตหนีฝนก่อนนะครับผมจะได้ไม่ต้องเปียกกันมากขี้เกียจล้างรถด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Teddy on Tour ครับสวัสดีครับ